ให้ใช่บ่ เว้าแม่เว้าแม่บ่
คือว่าใส่
บ่แล้วคือบ่คือก็ให้เว้าเด้เนาะพวกถ่ายคลิปนี่
คันว่าบ่ใส่ก็บ่ใส่
เออ
มันก็ใช่แล้วเนาะ
คันใส่ก็ใส่ซ้ำนิด
เพิ่นอยากใส่
เพิ่นอยากใช้
บ่นุ่มอยากใส่ใส่
บ่ เออเอาเอาเนาะอันนี้มีแนวสิถามคือสมมุติว่ามือมือเทพื้นแล้วนี่อยากกินหยัง
โอ้สาวต้า
บ่ได้อันนี้แม่อันนี้แม่เพิ่นให้ถามเนาะแม่เพิ่นว่า
โอกาสดีมาแล้ว
เออก็แล้วแต่อ้าย
อ้าวเนาะ
น่ะมีแต่แล้วแต่
แต่แล้วแต่
ซื้อหยังมาให้ก็กิน
บ่แล้วแต่ใจเจ้าได้ความหมายนะ
เบิดผู้คนนี่แหล้วเพิ่นว่าพากันคิดอยากกินหยังเนาะ
นี่
ว้า
เพิ่นได้รับข่าวดีแล้วเด้
ได้ข่าวดีเนาะ
อ่า
เรื่องอ่าข่าวดีเรื่องหยังอะนะ
อ้าวกำลังแห่งใจจาก
อ่า กำลังแห่งใจจาก
กำลังแห่งใจ
พ่ออภรแม่ติ๊ก
พ่ออำพรแม่ติ๊กเพิ่น
โอ
อืม
เนาะ
้ดีมุกดีใจละลายเนาะ
น้องเอ้ยต่างไม่พูดได้เนาะ
ผมขอบคุณทั้งพ่อกับแม่หลายเนาะ
แต่ข้อยเองก็ ฮู้ก็ยังสั่นมื้อน่ะเนาะ
บ่
ที่ว่าช่วยทั้งบ่าวต้าเพิ่น
บ่จิตเพิ่นมาเซอร์ไพรส์ว่าโอ้ย
อืม
อ่า จังไดก็เนาะ ขอขอบคุณขอบคุณเพิ่นทั้งพ่ออำพรทั้งแม่ติ๊กเพิ่นอีกเทื่อนึงเนาะจากช่องบ่าวต้าเด้อเนาะ
โดนโดน โดนโดน
ขอให้พรเพิ่น ที่ดีมีแฮงเนาะเพิ่นเจ็บได้ความไข้อย่างนี้ว่าซั่นอายุมั่นขวัญยืนเนาะเฮ็ดประการใดสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จ
โดน โดนโดน
อ่า สำนั้น
เป็นจังไดตานุ คักอยู่บ่
โอ้
ฮะ
ครับ
มันบ่ได้โค้งบ่หยังบ่ มันยังบ่แห้งบ่
เดี๋ยวมันยังบ่แห้งมันทั้งมันอยู่
บ่ อ่าเพราะว่าเห็นอ่าเจ้าม่างวานนี่เนาะเป็นจังไดนะมันมันยาโค้งแล้วบ่บัด
อย่าแล้ว
โอ้โดยโดยเนาะ เอาเอาสบายดีก่อนซะเนาะ โดยโดยปื้ยเนาะคักปานหยังบัดนี้พี่น้องเอ้ยติดแล้วเลยเด้อเนาะ ยังแต่ใส่ขอบตัวเทิงนั่นแหละ ใช้สมัยขอบเฮาเบิดเลยบ่
ว่ามันหมดเลย
เพราะว่า เพราะว่าถ้าถ้าเบิดก็แม่นเอามาใหม่เนาะ เบิ่งว่า เบิดแล้วบ่ ยังบ่ โอ้โอเคโอ้ยพอพอ อ่าเอาเอาเอาลองมาจับใส่มึงด้วย ยังเรื่องพอกันแล้วได้ เนาะ อ่า กลึบปืดเถอะ โอ้ยคักกะลีแต่นุ่มเว้ย คักบ่ เนาะ
เห็นยังล่ะบ่นุ่ม
บ่ได้เห็นหยังแหล้ว
ให้มันเหลือกระไดตัวนั้นก้อนเด้อมาใส่
บ่เพิ่นให้เอามาลำลงเบิ่ง
มาใส่ลงเบิ้งว่ะ สว่า
ยังสองอันดิ
เพราะว่าถ้ามันบ่พอก็จะว่าคืออยากใช้ก็ อ่าเฮาเฮาสิเฮ็ดวิธีใดใช้บัด
ต่อ
ต่อบ่ โอ้บ่ถ้าว่ามันบ่พอก็ซื้อใหม่ก็ได้นี่นะแต่ว่าคือใช้
ต่อเป็นสองบันสามบันบ่แล้ว
อืม
เด้
บ่แล้วเอาใหม่ใช้เลยสินะแต่ว่าคือใช่ไหม
แต่ ยังเหลืออยู่สองอันแต่สามอันยังไปต่ออีกคันหนึ่ง
อืม แต่ว่าตัวนี้ถ้าซื้อใช้มันหลังก็ได้จ้ะเนาะ ซื้อ
ได้ตัดใส่ตะลุ่ม
อ่าอ่า
เจาะ
แต่ว่า แต่ว่ามันสิแม่นแนวมันอยู่บ่ หรือว่าเฮาเราเราเอาก็ได้บ่
บ่แล้วตัดเข้าไปเลย
ฮะ
เข้ามาพี่
เออ
ตัดเข้าตามรูปแบบตัวนี้แหละ
บ่
เออตัดเอา
เออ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  ว่าจังได๋ใช่ตะนุ
ตัดลุ่มแล้วก็ตัดออกอีกอยู่ว่าเท่าไรตัดออกอีก มันก็เข้ากันปั๊บเลย
เนาะนะเฮาก็ขีดแก้ไว้เขาเดียวเนาะ หรือว่าถ้าว่าเฮาบ่ใช้นี่เฮาอันเอาหินเจียปัดๆแล้วก็ป้ายยาแนวจักว่าคักอยู่จักซะ
ก็ได้นะปาดปาดนั่นนี่
ยังบ่คือบ่
บ่คือปานใดเด้เนาะ
มันให้ใส่นะ
ตัวลุ่มบัดตัวลุ่ม
อ่า
ได้ได้ได้
บัดมันนี่นะ
อืมอืม
ใส่
มันก็สิบ่คือ
เนาะเอ้าสบายดีชาวตา โอ้จังได๋จังให้ใช้บ่ เว้าแม่เว้าแม่บ่ บ่แล้วคือบ่คือก็ให้เว้าเด้เนาะพวกถ่ายคลิปนี่
คันว่าบ่ใส่ก็บ่ใส่
เออ
มันก็ใช่แล้วเนาะ
คันใส่ก็ใส่สร้างเฮ็ดฮะ
เพิ่นอยากใส่
เพิ่นอยากใช้
นุ่มอยากใส่ใส่
บ่ เออเอาโอเคฉันเพราะว่า อ่าก็สิได้ชื่อมาเพิ่มเนาะก็บ่มีปัญหาหยังดอกพี่น้องเนาะ อ่าเพราะว่าทางแม่เพิ่นก็ได้ฝากเงินฝากหยังมาเรียบร้อยแล้วเนาะ ว่าถ้าได้จ่ายเพิ่นนั่นล่ะอ่าที่ที่นมที่นี่หยังนะ บ่พอก็ซื้อใช้ อ่าทางเขาลุงช้างเพิ่นก็แม่เพิ่น อ่าวันวันศุกร์วันเสาร์ทางเพิ่นเนาะอาจจะเป็น วันเสาร์ทางเฮานี่แหละน่าจะเป็นวันศุกร์ทางเพิ่น มื้ออื่นนะ
ตัด มันก็คือแล้วเนาะ
คือบ่
คือแล้ว
อ่างามก็ใช้สิว่าหยังคือข่อยเว้านะ
ตัดมันออก
อืม
นี่
อ่า เว้าแล้วก็อ่าค่าซุ่มค่าสร้างก็ ทั้งเบิดทั้งมวลก็แม่นหมื่นห้าได้เนาะลุงเนาะบ่มันยังบ่ฮอดหมื่นห้าเนาะมื้อนั้นเนาะ
บ่เพราะมันเพิ่มอีกเด้
อ่าอันบัดแรกแล้ว
พูดแล้วประมาณนั้นแหละทั้งรวมทั้งเทพื้นพร้อม แม่นบ่
แม่นรวมเทพื้นยังเบิดแล้วน่ะยังอยู่ประมาณ อ่าหนึ่งหมื่นสี่พันปลายนะบ่ตาจดอยู่แต่ว่าแม่เพิ่นสิเพิ่มให้หนึ่งหมื่นห้า
โดย
อ่าหนึ่งหมื่นห้าเพราะว่าไหลเบิดแล้วล่ะมื้อนั้นน่ะทั้งขอบทั้งคิ้วเพราะว่าตัวนี้เจ้าว่าเจ้าไปไหลเด้แต่ว่าติดใส่ให้รถ คิ้วมันนี่แมตหนึ่ง หกหกสิบบาทบ่หรือเท่าไหร่ห้าสิบบาทเนาะอ่าแมตหนึ่งห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท ตามค่าแหงแล้ว
อ่า อ่า
บ่ได้ นั่นดอก
แม่นแม่นก็คือบ่ตาเว้าได้หมื่นกว่าๆพี่น้องเอ้ย แต่เพิ่นก็ว่าเอาให้อาเพิ่นหมื่นห้ารถลูกเอ้ยซั่นจักหมื่นเท่าใดเนาะมื้อบ่ตาจดไว้อยู่นะ ก็บอกแม่เพิ่นอยู่ อ๋อกระปูแดงนี่มีฤทธิ์มีเลดดีนะ
แหน่มันครบบ่
อ๋อครบ
มันหนีบ
ยังอ่าบริเวณเช่าอยู่
อย่าบ่ครบมันหนีบ
เป็นเป็นบวมๆอยู่ในพุ่น แต่ว่าทางในนี่เรียบร้อยทุกอย่างเนาะทางในเนาะ อ่า
เรียบร้อยแล้วทางใน
อนุอย่าเลี้ยวให้ยังบ่เอาเอามาป้ายเนี่ยเดี๋ยวลืมเลย
เหลือแต่ติดบัวนั่นแล้วเล็กน้อย
นี่เด้นี่นี่ก็ยังไม่ใช่
เออ น่ะ
นี่ก็ยัง
ติดบัวนะบื้น
เออตอนนั้นมันมันหาหากันติดดอกนะแต่ว่านี่นี่นี่เรียบร้อย
บื้นติดบัวให้แล้วบื้น
เบอร์อื่นนี่ติดบัวแล้วเนาะ
แมน
เพราะว่า
แล้วเลยเฉพาะ
ทำบ่แล้วแหละ ทำก็ไม่เมื่อ
เพราะ
แล้วติดบัวรับประกัน
เพราะว่า เพราะว่าแบบมือเทพื้นนี่ถ้าถ้าลงมือพร้อมกันกับเบาต้ามากก็ได้ มันจังหลายคนเด้หยุมน้ำหยุมในช่วยกัน
แมนแมนโดยเลย กะว่า วันจันทร์เลยว่า ว่าวันอาทิตย์เนาะ
วันอาทิตย์ก็อาทิตย์ก็ได้เพอวันเสาร์ไปชงสการเด้มื้อว่าแล้วก็โจ๊ะแต่มื้ออื่นนะบ่าวต้านะฉันบ่ได้ขึ้นมาก็ ก็ผู้ดีแล้วเอาลุงเพิ่นเก็บรายละเอียดนำนี่ท่าแล้วก็ อ่าจะว่ากัน
บ่คันคันแบบเพิ่นมามื้ออื่นก็แบบมันว่างอะพาเททางนั้นก็ได้เฮาก็นี่ซอยอยู่
อ่า อ่าแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นจะว่าชั้นว่าซี่ได้แม่นเต็มเปรียบเพื่อเอาเลยเด้อ
ว่านำ
โดย
เรื่อง
แห้ง
อ้าย
น้ำเฮาเนาะ
เนาะเจ้าตา
บ่มื้อแลงนี่สิขนไว้สิเอา
อ่า
เลือดนำแห้ง
กระถางตั้งแต่ห้องน้ำมาสิไปขนอยู่หนอง
อ่า
ฝนตกแค่นั้นแมลงเนาะ
พุ่นแหละ
ก็แพ้ยางดำนั่นคอยว่าอยู่ใช้ได้เลยชาวใต้เอ้ยแพ้ยางมันนะ
กับโทรเบอร์โทรมีหรือเปล่า
มันบ่มีอันตรงได้อ้าย
ตัวผล
บ่อันขุดแล้วก็ยุ่มรวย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 ลงรถนั่นน่ะ อย่างนั้นน่ะ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะเว่ามาบักโดดนี่เอาอย่างใดก็ ขอกราบทักทายสบายดีเนาะกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ยเปิดกล้องไม้เนาะเพราะว่าคือนี่น่ะไม้เบิดอ่าตอนเปิดอ่าตอน อ่ากำกระดำเพิ่นกินข้าวลากหลังงูพี่น้องเอ้ยโอ้ยเว้ากันถามไทยกันแล้วบัด ไม้อะเบิดกลางลำ กะ อ่าสิพาขึ้นเบิ่งเทิงๆก่อนเนาะนะอ่า ได้กะอ่ามาเบิ่งมาชมเนาะเป็นกำลังแห่งใจให้เด้อพี่น้องเด้อ ใกล้สำเร็จแล้วเก้าอกเก้าเยื่อนอาจจะได้ถอดคำคือเพิ่นว่า เอ้ยไง รถคักกันนี้บ่า
อ่าในเหือนงาม
อันนี้แล้วเจ้าก็เอานั่นเรียกมาแทกแทก ออกง่ายๆหรอกเนี่ยขอร้องแทกเลย
บ่ได้ง่ายหรอก
อันนี้นะแต่นะ นี่ถูออกนะแต่ว่ายุ่งนี่โพดโพเนาะ ทำอยู่สร้างพี่น้องเลย แต่ว่าจะตีมันใช่ได้ตีดำเลยนี่ อ่า
ต่อยเอาเนาะเห็นมันเหนียว
อืม อ่า เอาลิ้แปะนี่เพื่อนดูได้นี่ ครับครับนี่แหละว่าชิลักสีอันตะนุ่มแหละเมื่ออันท่าบันไดของน้ำในบอดี้ อันท่าบานในบอดี้นะ แต่ว่าเราอาจจะได้ท่าหรือเรื่องใดๆทางบอดี้แล้วก็ได้ แต่ก็เรื่องดินเรื่องอย่างนั้นเพิ่นเพิ่นคุยกันลงโตเลยบ่เนาะเรื่องของน้ำของในเดี๋ยวมีปัญหากันไว้มันหมอกมันหมิ่นนะนะพี่น้องเนาะ อ่า เพราะว่า มัน มันห้ามพวกมินบ่ได้เลยพี่น้อง แต่ว่าความเปื้อน มันก็อาจสิเปื้อนน่ะลีเนาะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะเฮาก็เฮ็ดอยู่ดินเฮา ที่นาวารีเราก็เฮ็ดอยู่ดินเราเราก็บ่ได้ก้าวก่ายคนอื่นได้จ้ะ คือสมมุติว่าแดนติดแดนแต่นุ่มเราเฮ็ดซะดินเราเจนี่ อ่าพอเราเฮ็ดแล้วนี่มีน้ำสร้างใกล้ๆอันห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำนี่มันก็ บ่ได้เด้เนาะแต่นุ่มเนาะเฮ็ดได้ซะเฮาก็เฮ็ดอยู่ดินเฮาอยู่เด้
อืมบ่มี
เรื่องเรื่อง
บ่มีสิทธิ์เว้ากันดอกแบบนี้
อ่าแต่ว่าเรื่องมินเรื่องความบ่สะอาดนี่มันก็มีแต่ว่า
บ่ กัน
มันเฮ็ดจังไดซั่นอ่าบ่ให้เฮาเฮ็ดอยู่ดินเฮาสิให้ไปเฮ็ดบ่ได้เนาะ
อืม
อ่า เราก็จะเจ็บประสาทแล้วก็มันน่ะ
ข้อยก็บ่เก็บประสานย้อนเนาะ
สายค้าก็บ่ตกอ่าใช่ดินผู้อื่นเราว่าตกอยู่ดินเจ้าของเราอะเนาะ
ยังเราเฮ็ดอยู่ดินทั้งหมด
แม่ไปแจ้งหมู่บ้านไว้ก็เดี๋ยวหมู่บ้านมาเว้าเรา
อืม โอ้ยเขาสิเว้านำแหละ
อ่าเออว่าไปแจ้งกับเจ้าบ่ย่านก็ได้บ่ลีเอ้ยว่าบ่มีไผพร้อมแล้วหรอกว่า
แจ้งกันบริยานเจ้าแล้วเฮาเฮ็ดดินเฮาเด้
เออเฮาเฮ็ดถูกต้องเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าความสะอาดน่ะมันมันเว้ากันแบบ
แต่ว่า
ส่วนตัวก็ได้ดอกว่าเออเฮาสิหาวิธีแก้ไขแนวใด
เฮาเฮ็ดบนอื่นก็เอ้ามัน
อ่า
มีหม้องเฮ็ดเนาะบ่เฮ็ดบ่หัน
เอา เนาะ
อืม
อ่าเพราะว่า
มันมีเท่าหม้องหัน
คือในคือในเดินบ้านเฮานี่เฮามีเฮามีสิทธิ์เต็มเปี่ยมอยู่แล้วเฮาจะเฮ็ดอีหยังก่อสร้างอีหยังแบบใดได้
ว่าได้ก็ บ่เหมาะ แม่น
แต่ว่าขอเพียงอย่าเกินไปคืออย่างเช่นก็ขออย่าน้ำน้ำเปื้อนน้ำเปื้อนที่ว่าน้ำของน้ำไหลไปใส่ดินหมู่น่ะเออแม่นว่าซั่นน่ะอันนี้ยังบ่ได้เปื้อนบ่ได้เปื้อนหยังทีนะไปแจ้งหมู่บ้านนะโอ้บ่ไหวอ่ะ
ยังไม่ใช่กัน
โอ้ยเนาะ แน่นั่นแหละ อ่า
บ้านข้อยบ่มีเว้าบ่ได้ดอกแบบนี้
โอ้เนาะ
เพราะแนวดินไผดินมัน
บ่อืมเจ้าจะไปลงมานี่เด้อ
บ่มี อย่าอย่าไปลงมัน
ลงมานี่ สรุปแล้วใช่เนาะ
ไม่ บ่ใช่มันก็บ่คือ แนวมัน
จังไดคือว่าตันยายกับพี่กันนึกทึกอยู่
เบิดแล้วบ่ตาย
หมดแล้ว
เออบ่ได้เอ
เลย แต่ได้ของบอจิตเป็นวันนี้
อ บอกมื้ออื่นชื่อไหมเนาะเอ้าสบายดีน้องแววตาเจ้ายังบ่ได้สบายดีนะ
เออสบายดี เนาะโอ้ยยังไม่ได้เห็นกันด้วยเนาะ
มืดสบายดีเพิ่นนี่มืด
แม่
มืดกับบุบับบุบับ
มืดเอ้ย
มืดกับบ่ยอมตื่นอีกมืดก็มืดลงไป
นอนตลอด
มืดขี้ดื้อนี่
เอาไปให้ดูให้กระเต็กแล้วยังบ่ดิ้นบ่ได้เอาเลย
ลูกสาวเขาแม่เพิ่นส่งมาให้เบิ่งสองสามคลิปนี่ยังไม่เบิ่ง บ่ยอมรับ
อีกลูกสาวคนกะ
อืม เอ้โห ว้าวอ๋ออยู่
บอกแล้วเมย์กับบ่บอกนะมันนะว่าลำลูกนะแม่
ว่า เนาะอันน่ะประเทศมือแม่รถว้าวเอาว้าวเอา
เดี๋ยว
โอ้ยช่างซีห้องน้ำเนี่ย
ฮะ
ฮะอืม
ลืม อยู่นี่
เออ
ลูกก่อนนะลูก
โอ้ อืม
น้ำแบบน้ำ
นี่ก็ น้ำหาเช็ดปากนี่ครับผม
อยากได้บ่ลูก
อืม
อืม
จับเอาอยากได้เอา
เออ
อยากได้ก็จับเอา
อ๋อ
อืม
เฮ้ยจับบ่ได้แล้วก็เว้า
มันอยากได้โทรศัพท์มือเช้าดิว้า
เออผมบ่ญาติได้อยู่
ยากเอาไร
เออ
เห็นโทรศัพท์อยากได้โทรศัพท์ว้าวว้าว
ต้อง มันก็หน่อยกูมือไหวเลย
เอฟซีเพิ่นว่าคือบ่ถ่ายคลิปน้องมินนี่ให้เบิ่งแหน่ว่าซั่น บ่พอจะได้อยู่
ตอนนี้พอเป็นไข่
อยากแพงลูกก็บ่ได้แพงพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ยว่า เป็นหวัดอ่าเพราะว่าถ้าเด็กน้อยเป็นนี่มันอันตราย
โอ้เนาะอันตรายเลย
เนาะเด็กน้อยเป็นนี่โอ้ยอ่าให้รึก เอ้าเนาะอันนี้มีแนวสิถามคือสมมุติว่ามือมือเทพื้นแล้วนี่อยากกินหยัง
โอ้สาวต้า
บ่ได้อันนี้แม่อันนี้แม่เพิ่นให้ถามเนาะแม่เพิ่นว่า
โอกาสดีมาแล้ว
แล้วแต่อ้าย
อ้าวเนาะ
น่ะมีแต่แล้วแต่
มีแต่แล้วแต่
ซื้อหยังมาให้ก็กิน
บ่แล้วแต่ใจเจ้าได้ความหมายนะ
เบิดผู้คนนี่แหล้วเพิ่นว่าพากันคิดอยากกินหยังเนาะแต่ว่าจะว่าว่าอยากกินแม่กินงัวได้
อยากกินหยังบัดนี้
หลายเลยเนาะ
อ่า เพราะว่า พันกระปุ้นบ่โอ้พันกระปุ้นอ่าอ่าอ่า ได้ได้ได้เนาะเพราะว่า แม่เพิ่นบอกมาในนี้ อ่าแม่สิ อ่าให้ ให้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 เพื่อไปอยู่กันเนาะเพื่อ อ่าซื้อนะอยู่นะกินแต่ว่าเนาะ พากันอยากกินหยังว่าซั่นบ่ต้าก็เลย ถามเบิ่งก่อนเนาะถามเบิ่งก่อนว่าอยากกินหยัง
ใจกินยังสาวต้าในใจเจ้า
เออจะให้บ่ต้าซื้อมาเพิ่นให้กับ
บอกว่าโลด มีไผไปให้ดอก
ซีดเพิ่นให้กับ ปลาเท่านั้นแหละ
มีไผให้เราว่ารู้แล้ว
เนาะ
สร้างเพิ่นว่าจะกินพันกระปุ้นเด
เออพันกระปุ้นเนาะชาต้าเฮ็ดเป็นอยู่บ่
้ เฮ็ดบ่เป็นเฮา
นี่
นี่สิกินแนวใดบัด
มันสิยากไปทาง
ตำเอ่อแนมถั่วดินกับปลาป่นเข้ากันนะ
อืม ตำในถั่วดิน แล้วก็ต้มน้ำตาลเนี่ยมันนี่ก็คล้นใส่แล้วก็มาพริกผงให้จักหน่อย ปรุงเกลือเล็กน้อยมันจักหน่อย
เรียบร้อยแบบนี้
อ่ามันก็เป็นแจ่วหวานแล้วแหละมาก็
รสชาติรสชาติ รสชาติแซ่บแล้วกินเลย
บิปลาเผา ห่อปุ้ยพี่น้องเอ้ย แต่ว่าตอนนี้นะเว้าก็ยังบ่คิดยากว่าได้นะเพราะว่า
ไข่บ่
อิ่มแล้วฮะ
แม่นแม่น ปากยังตายอยู่
เป็นไข่อยู่
คือเบิ่งมันยังกินคือคือใช่หยังก็ยังบ่แซ่บปานใด
ถ้าเพื่อนชิ้นงัวก็แซ่บตัวอย่างหนึงคือเจ้าซื้อมานั่น
เออซอยมักมักเอิกมันบ่
อืม
เสียงให้
แต่ว่าเป็นที่เนื้ออื่นแล้วบ่แซ่บ
เออ แต่ว่าอัน มันเป็นค่อนข้างที่ว่าหายากได้นั่น
อืม
แม่น
อ่าเพราะว่าเบิดโตงัวน่ะมีขมอกอันเดียวสังกะปั้นนี่
ทำได้อยู่ติ
อ่าตอนเพิ่นล้มมันเพิ่นก็ปิ้งกินแล้วอันผู้เพิ่นครัวน่ะเรียบร้อยแล้ว หาสิไปหาซื้อเพิ่นหันก็ได้อยู่อันซีนติดน้ำหมอกน้ำมันเล็กๆน้อยๆนะแต่ว่ามันบ่แม่นตัวที่เราต้องการ มันบ่แม่นอ่าเสียงให้พี่น้องเอ้ย
เด้อ้ายกับเพเจ้าเย็นเลยนะ
เออเนาะเอาเอามามาสิเป็นมือ
อ่า เอาไว้หั่นก่อนก็ได้
สิเป็นมือกล้องแทนก็ได้มีแนวสิถามอยู่
อ่า
เย็นนะมันบ่แซ่บได้
เนาะ เออเออนี่นี่นี่มีแนวสิถามอยู่เมื่อวานนี่คือว่าได้รับข่าวดีได้เมื่อวานนี่นะ
นะ
นี่
ป้า
คนได้รับข่าวดีได้ได้
ได้ข่าวดีเนาะ
อ่า
เรื่องอ่าข่าวดีเรื่องหยังอะนะ
อ่า
อ้าวกำลังแห่งใจจาก
อ่าเรื่องกำลังแรงใจจาก
กำลังแห่งใจ
พ่ออำพรแม่ติ๊ก
พ่ออำพรแม่ติ๊กเพิ่
โอ
อืม
นเนาะ
้ดีมุกดีใจละลายเนาะ
น้องไว้ตางไม่พูดได้เนาะ
ผมขอบคุณทั้งพ่อกับแม่หลายเนาะ
แต่ข้อยเองก็ฮู้ก็ยังสั่นมื้อน่ะเนาะ
บ่
ที่ว่าช่วยทั้งบ่อต้าเพิ่น
บ่จิตเพิ่นมาเซอร์ไพรส์ว่าโอ้ย
อืม
อ่า จังไดก็เนาะ ขอขอบคุณขอบคุณเพิ่นทั้งพ่ออำพรทั้งแม่ติ๊กเพิ่นอีกเทื่อนึงเนาะจากช่องบ่าวต้าเด้อเนาะ
โดโด โดโด
ขอให้พรเพิ่น ที่ดีมีแฮงเนาะเพิ่นจะได้ความไข่อย่างนี้ว่าซั่นอายุมั่นขวัญยืนเนาะเหตุประการใดสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จ
โด โดโด
อ่า มีคำนั้นแหละว่าตาย
โดโดเนาะ
บ่เป็นเว้าเป็นว่าเนาะ
เอาเนาะคนเฮาพี่น้องเอ้ยมันกะ
อันนี้ ข้าก็ดีใจแทนอ้ายเนาะพี่น้องเอ้ย
แม่ มันก็คอยกระดึบกระดับไปนั่นแหละ
ขอบคุณขอบคุณทั้งพ่อกับแม่เพิ่นหลายๆเด้อเนาะให้อยู่ดีมีแฮงทั้งคุณก็ได้
โดโด อ่าเพราะว่าพอเพิ่นก็ได้บอกว่าต้าอยู่เนาะสีเสื้อไผ่เพิ่นอ่าทางบ่จิตว่าซั่นอ่านะ อ่าแต่ว่าจะพาบอกเพิ่นเด้อว่าซั่น เพราะว่า
อ่าเพิ่นเซอร์ไพรส์เมื่อวานนี่บ่
แม่นเมื่อวานนี่เนาะ
โอ
อัน้นี้
อยู่หน้าหรือว่าอยู่อยู่เฮือน
อ่า อยู่นี่นะนี่เฮือนน้องหมูเพิ่นนี่แล้วนี่
โอ้
อ่าให้ไปเป็นมือกล้องให้ชาวหมูเนาะ
เออ
อ่าว่า ว่ากระดำกับพ่อเพิ่นก็มักน้ำอยู่ได้เพราะว่าแบบว่ามันมันบ่มีไผคือเด้แบบว่าคน
คือแล้วบ่คือไปเนาะ
คนบ้านเฮาอะนะอ่าบ่าวกาดำเนาะอ่า แบบว่า
เออก็เท่ดีอยู่เด้แบบมันแบบมุมมองแบบนึงเนาะ
เออแบบว่ามันมันมันคน แม่นคนบ้านๆเฮาสินะเว้าแบบง่าย
เออบ้านๆ เออ
คนบ้านๆเนาะ
ๆอ่า
สบาย
ดำแต่ชื่อเนาะอ่าใจบ่ดำเลยนะ
แต่ใจจะดำ
ดำเนาะ
อ่า
ดำซื่อๆอย่ามันเนาะ
อ่าดำแต่ชื่อยามัน
จิตใจเฮาบ่ได้ดำ
ตาต้าก็ได้กินบักบัวอยู่เด้มื้อเช้านี้
ดำ
อ่
เนาะ
ซื่อๆดำทั้งกระโตพร้อมบ่ตาย
า เพราะว่าเพิ่นเองก็คือกันแหละช่วยหยังบ่ได้ก็ช่วยเนาะอ่า support หรือว่าเป็นกำลังแรงใจให้เพิ่นก็
มีแรงใจให้
คิดเบิ่งคือข้อยเว้านะขนาดผู้อื่นนะเพิ่นยังอยากให้เฮาได้เลยนะอยากให้เฮาได้แม้ตัวเฮาเองนี่เฮาเฮาสิบ่อยากให้เฮาได้เลยบ่สินะวันนี้เพิ่นช่วยเฮาแล้วเนาะเฮาเฮาก็ต้องช่วย
แม่น ช่วยเพิ่น
เจ้าของนำเนาะ
เอ่อ
อ่าคือบ่าวต้าคือกันแหละบ่าวต้านั่นบ่ได้หังบ่ได้มีหยังดอกแต่ว่าอยากให้ลูกหลานเนาะหรือว่าพี่น้องนั่น อ่ามีรายได้หรือว่ามีเวียกเฮ็ดพี่น้องเนาะอยู่เลอะๆเละๆบ่ไหว
ว่าถ้าเอาเชื่อข่อยยังคิดอยู่ได้เป็นเรื่องที่ข่อยเป็นนั่นเจ้าเพิ่นชุกยู่ให้ข่อยมาบ้านมาเฮ็ด YouTube บ่จักข่อยว่า
อ่าย่านอยู่น้องแววตาก็ให้ห้องท้องแตกมา
เนาะ
อ่าเอาหมู่เฮ็ดงานกันบ่เห็นหัวเพิ่นเนาะ
โดย
คนหยังบ่เห็นหัว
เนี่ยบ่เห็นแต่กระตัว
อ่า อ่าโอ้ยปุ๊บมาเตลิดเปิดเปิง
อ๋อตอนนั้นก็แบบตกใจแฮงเนาะ
พวกมาก็บ่ได้ไปเลยเนาะเพิ่นก็
ข้าวน้ำบ่ได้กิน
อ่า บอกกับ
จักสิแบบว่าจักเป็นเรื่องบ่ได้ดีเนาะบางเทื่อก็อยากขอบขอบคุณนั่นที่ว่าบ่เห็นหวยได้เพราะว่าเฮ็ดให้ข่อยว่าเจอทางที่ว่าหาเงินหาคำในทางที่ว่า
แม่ แม่ แม่แต่ว่า
แบบนี้เนาะเพราะว่าได้เห็นกับพ่อกับแม่เฮาคุมื้อ
หลังจาก โดหลังจากพอเรื่องไล่ๆมาเนาะบัด นี่ก็ถามว่าดีบ่ตอบโจทย์ได้ดีบ่สำหรับบอต้านี่ก็ว่าโอเคเนาะ
โอเคอยู่
โอเคขอบใจหลายๆพี่น้องเนาะ
แม่น
อ่าหลักๆเลยก็คือผู้ที่ไปนำแรกๆคือบ่จิตบ่แสนพี่น้องบอต้านะ อาจารย์ คนสุดท้ายแม่นอาจารย์ลาวพี่น้องเนาะถ้าบ่มีเพิ่นนี่เงินสิบ่เข้าบัญชีแน่นอนพี่น้องเนาะหรือว่า YouTube มีปัญหานู่นนี่นั่นต้องแล่นหาเพิ่น แต่ว่าบ่าวจิตกับบ่าวแสนนี่ถือว่าคนแรกที่ว่า พาไปหรือว่าพาเฮ็ดเนาะ อ่าตั้งช่อง YouTube YouTube ให้มีหยังก็ไปนำกันซี่นะนี่แหละจังว่า อ่าอยากให้ได้เนาะนำกันพี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่ได้ไปนำกันก็บ่ได้ตีความหมายว่าให้กันสร้างกัน เพราะว่าเฮา ชาวว่านกกับมันบินเป็นเบิดกูคนน่ะเด้ แยกทางกันไปหากินบัดนี้อ่าถ้าเฮาสิไปหากินแต่บ่อนเดียวกันแหละมันบ่พอกิน อ่าบัดนี้นองใดมีปลาเนาะบ่อนใดมีแนวกินเฮาก็ต้องไปเนาะคือกันกับ นกกับหนูไปหากิน นี่ก็คือกัน อ่าน้องแววตากันเนาะอ่ามาแต่บิดกับบ่ฮู้อีโนอีนี่หยังเนาะแต่ถ่ายคลิปเพิ่นเขากล้องเขายังก็อ่า
เอฟ ซี ก็คือสิเห็นอยู่เนาะถ่ายคลิปแรกก็ทางตั้งพี่น้องเอ้ย
แม่นแม่นแนะนำให้เฮ็ด YouTube เบาเวียดก็ แนะนำให้เฮ็ด YouTube ปะแล้วเทื่อนึง บ้าว่ามาจำปะเลยจะเอาคืนว่ะ เฮ็ดคลิปกินหมากปีป้วนเลยลงไปยอดวิวมันแบบพุ่งแน่บัด เริ่มเขียวมาอ้ายๆอย่างฉันเฮาตัดสินใจเฮ็ดอีกก็ได้ว่าซั่นโอเคบ่เป็นหยังเนาะ อ่าคือบ่จิตนี่คือกันอ่า
ยามพาว่าวาต้าแล้วนี่แบบว่า
อันนี้ก็
แม่น
สำหรับอ่าน้องๆคือว่าวาต้าแล้วนี่สุดยอดพี่น้องเอ้ย
มาให้เป็น
เออแนวอยากให้ได้เนาะแบบว่า
เนาะ
วาต้าเป็นแรงดัน
พี่น้องมีนี่ดีกว่าพี่น้องบ่มีได้เนาะอ่าบัดยามอ่านู่นนี่นั่นนี่พี่น้องเด้ก่อนหมู่สินะ
เอาง่ายคือวาต้าก็เป็นผู้มีพระคุณต่อสาวแววหลายเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเป็นคนที่ซี้นำทางให้เนาะ
อ่า โดย เอ อ โดยโดย
อันนี้ก็คันบ่ต้าบ่ว่าว่าอัน มาเป็นมือกล้องให้แน่ก็บ่จิตก็คือสิบ่ได้มาเนาะ
โดย
แม่น
อ่า
อ่าทั้งเฒ่าแม่เพิ่นก็บ่ได้ว่าเออสิให้ไปเนาะอ้าแม่เอ้ยว่าสิ
แม่น
บ่ต้าให้ไปเป็นมือกล้องให้เพิ่นว่าซั่นเนาะ
บ่
อ่าเพิ่นบ่ให้หลายดอกเพราะว่าเป็นแรงดันใจยันว่าอยากเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังว่าซั่นเนาะ
อ่า โดย
บ่จิตมาเห็นแล้วก็ใจอยากเฮ็ดอยู่พี่น้องเอ้ยว่าซั่นเนาะอ่าก็เลยก็คิดช่องคิดหยังออกมาเนาะสิตั้งแล้วก็สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง
โดยโดยเอ้าสู้ๆเนาะ โดยโดย
ชมเนาะจังไดก็ขอฝากเนื้อฝากตัวนำ เอฟ ซี หรือว่าพ่อแม่พี่น้องเพิ่น
โดยโดย
ผู้จุผู้ทุกคนเด้อเนาะ
บ่เกินอ่ามื้ออื่นมื้อฮื้อนี่แหละเนาะมื้อมื้อนี้บ่จิตยังบ่ทันขึ้นมาพี่น้องเอ้ย คือบ่ต้าเว้าแหละถ้าบ่อยากให้ได้นี่หลักๆนี่ บ่ต้าถือกล้องผู้เดียวก็ได้หรือใช้น้องแววตาก็ได้ใช้บ่เวียดก็ได้ไปนำกัน
เอาง่ายพี่น้องเอ้ยถ้าความ
ก็บ่ได้สิ้นเปลืองหยังอีกเลยนะอ่า
รู้สึกสาวแววเนาะในใจสาวแววคิดว่าบอต้านี่เป็นคนที่ว่าดึงพี่น้องดึงน้องๆอะขึ้นมานะพี่น้อง
แม่นๆอ่า
ทุกคนเนาะ
ให้ใหญ่ให้สูงขึ้นนะนะ
แต่ว่า ถ้าว่าเฮาอยู่ผู้เดียวสินะคิดแบบเก่าๆอยู่จุดเดิมๆอ่าโดยที่บ่มีผู้เว้าแนวใหม่ๆให้ฟังอย่างเช่นบ่จิตนี่เนาะอยู่แต่นำพ่อนำอยู่แต่นำแม่อยู่ไร่อยู่นา
อยู่แต่ให้แต่หน้า
ย้ายงัวย้ายหม้อแล้วก็เฮ็ดหยังเวียกเฮา นอนโคโลเคเลอยู่แน่เนาะชาวนา
แต่ก่อนก็คิด
ฮอดยามเกี่ยวข้าวบ่แล้วจังได้เกี่ยว
ตั้งแต่บ่ได้มาพบกับช่อง YouTube เนาะบ่ได้เปิดเปิดไอ้แบบเฮ็ด
อ่า
YouTube แตะกี้ก็เบิ่งเบิ่งผ่านเนาะ YouTube เขาก็บ่ฮู้หยังหั้นนะแต่ก็บ่เคยคิดว่าเออคนลาวเรานี่ไปอยู่ทางต่างประเทศนี่ก็หลายเนาะ
แม่นอ่าพอเฮ็ด YouTube ปุ๊บนี่ฮู้เลยว่าโอ
พี่น้องเอ้ยแม่น รู้เลย
้ เพิ่นเฮ็ด
แม่น
ทางต่างประเทศบุหลาย
หลายเดะทางฝั่งลาวเราก็อยู่พู้น
นี่แหละให้ให้คิด ให้คิดจ้อๆว่าผู้อื่นนี่ผู้เพิ่นให้เงินให้คำเฮาผู้เพิ่นใช้เฮาเป็นสะพานบอดสะพานบุญนี่เพิ่นบ่แม่นพี่น้องเฮาจักคนนะแต่ว่าเพิ่นให้เฮาได้บัดนี้โตเฮาเองนี่ก็พยายามเนาะอ่าซอยเจ้าของเนาะขึ้นจากจุดนั้นได้บ่ได้ซำใดก็เฮ็ดให้มันเต็มที่ซะก่อนสินะให้มันเต็มที่ซะก่อน
แม่น
อ่าจังจังยอมมันเนาะอ่าเพราะว่าคนเฮานี่ก็
ลองเต็มที่ลองเบิ่ง
อ่าคนเฮานี่สิบังคับ ให้เก่งคือกันทุกคนนี่ก็บ่ได้เนาะ
แม่
เราค่อยฝึกฝนพัฒนาไปไปเรื่อยพี่น้องเอ้ย
อ่า มันเก่งมันเก่งในด้านแบบไผแบบมันแต่ว่าถ้าเฮาอยากเป็นคือหมู่นี่เฮาลองเฮ็ดคือหมู่ซะก่อนสินะ
เออ
เฮาเฮ็ดบ่ได้อะไรก็จัง หาแบบวิธีของเฮาเนาะอ่า
หากบ่ให้คิดคำว่าย้านอย่างเดียวพี่น้องเอ้ยคำว่าย้านนั่นย้านนี่ก่อนแล้วมันสิเป็นอันบ่อยากเฮ็ดเลย
แม่น บ่ได้ อ่าบ่ได้ได้ย่านเด้
ถามว่าย้านบ่ก็บ่ย้าน
แม่น
อืมบ่ทันเฮ็ดก็ย่านแหละถามว่าลงทุนบ่
ก็มีเนาะ
แม่นมันต้องลงทุน
แม่น
ถามว่าอายก็ บ่ได้อายแต่ว่า
อืมอืมอืม มัน
มือใหม่ก็ยังบ่จักแนวสิ
เราก็
อืม
เข้าแนวแนวสิถามจั่ง
แม่น
อ่ามันมันมันเบิดยุกอายแล้ว
ซี้หั้นนะ
บ่มีเงินในถุงดอกอายเนาะอืม
อายกว่า
เอาเดี๋ยวก็ค่อยเว้าค่อยว่าค่อยต้อยไปน้ำเดี๋ยวก็เป็นนี่มาหาอาจารย์ต้าเพิ่นผู้นี้เฮงบ่เว้าเลยเพิ่นเว้าให้เบิดชุดคลิปเลย <laughs> ซอยเด้อใช่ๆว่านี่ก็ได้เออเออเออเนาะเอาเอาฝากกันสบายดีก่อนซะเนาะอ่าไปช่องเมืองทางนี้ก่อนเอาเป็นมือกล้องคือเก่าแล้ว อ่า
อ้าวคือให้แล้วอันนี้ เอาคือให้
อืม
อ้ายกับเพก
นี่แม่นเพิ่นเสริมเด้อพี่น้องเนาะ
ไปหันก่อนก็ได้
เพิ่นเสริม เพิ่นเสริมให้มันสูงๆขึ้นในจักหน่อยว่าตะกี้น่ะมันรุดโพดนะวันนี้เสริมมันสูงๆขึ้นอย่างละก้อนนะ ปูกะโลกับมันมันสิ เข้ากันแน่เพิ่นว่า ฮะ ก็น้ำข่อยบ่
เอานำสาวต้า
เอ อ
อืมมันแหน่ย่างก็สบาย
อืมตะกี้มันอยากอันตามโพดเนาะ
ลูกโตน
โตนแฮง
มีโตนโพดโตนแหงโพด เลยเสริมให้
อื
ให้มันซ้ำกันแล้วมันก็
ม
ย่างสะดวกแน่
โดยโดย ไป เพราะว่าได้อยู่นี่อีกบ่โดนดอกเนาะอ่าพอดีแล้วอันแล้วเพื่อนสาวต้าก็ ขอเสียงแล้ว อ่าสำเร็จเสร็จสิ้นอ่าใน งานเนาะอ่าผมศพปทุมบ่เฒ่าเพิ่นก็ทั้งเขาลุงช้างก็คือสิ หันหน้าหันตาไปเฮ็ดที่พุ่นแหละเพราะยังไม่แล้วหรอลูก
ยัง
ยังยังยังหลายขึ้นอยู่บ่
ว่ายังประมาณทิศหนึ่งนี่แหละ
โอ้ยังหลายแนวอยู่นะ
งานตกแต่ง
แต่ว่าลุงเพิ่นมาเฮ็ดก็ย้อนแบบว่าทางไอเชียงแล้วก็ช่วงนี้ยังยังบ่สะดวกยังบ่ว่างปานใดพี่น้องเนาะไปเอาผิดไป บ่ว่างพี่น้องเอ้ย
ตั้งใจอยากกินแท้น่ะ
ติดยาแนวเนาะ อ่าบ่าวต้าคิดว่าสิบ่กินเลยนะยานี่พี่น้องเนาะ กินยาลายเพราะว่าบ่าวต้ากินมื้อที่สี่นี่ลองกินยานะรู้สึกว่ามันเจ็บทั้งสองข้าง บีบเข้ากันที่นะ หรือว่ามันมันโขท้องบ่หรือว่าจังใด ถ้าบ่กินบัดยันไข้ขึ้นบัด เลยว่าเมื่อบ่แรงจะว่ามันบ่นี่แน่ก็สิ สิเวนะสิเวสิเวซักแต่ยาวเนาะสิบ่ให้เพิ่นกวดนู่นนี่นั่นเพราะว่า มันเบิดหลายพี่น้องเนาะ อ่าเมื่อวานนี่ก็เบิดหกแสนขนาดบ่ได้เข้าคลินิกบอลอ่า ดังๆนะแต่ว่าแต่เข้าคลินิกบอลที่ว่ามีชื่อเสียงในนี่อู้ยพี่น้องเนาะ แพงๆก็หัดเพราะว่าการรักษาหรือว่าการตรวจเฮาก็มันก็ ซ้ำที่เงินเฮาเนาะแต่ว่าเงินเฮาอ่าหลายเฮาก็เข้าบอลใหญ่มันก็ โอเคพี่น้อง แต่ว่าเมื่อแรงนี่ น้ำบ้านก็มีอยู่แล้วป้าเนาะชักยาอ่าเพราะว่ามันก็ สิบ่นักปานใดพี่น้องเลย เอาจังใดก็ทั้งบ่ต้าเองเนาะก็ดีมุกดีใจน้ำทางบ่จิตหรือว่าบ่กำกระดำเพิ่นพี่น้องเนาะ อ่าที่พออมพรกับแม่ติ๊กอ่าส่งเงินส่งคำเนาะมาให้ อ่าเป็นกำลังแรงใจให้เนาะอ่ามีแรงผลักดันสู่ต่อไปในอ่าการเฮ็ด YouTube พี่น้องเลยก็ดีใจนำ อ่าพี่น้ำน้องเนาะที่อ่าอยากเฮ็ดหรือว่าอยาก อ่าสู่ต่อไปเนาะเพราะว่าบ่ต้าเองก็จักสิแนะนำ อันใดเนาะนอกจากคือเจ้าของนั่นแหละเพราะว่าเจ้าของเฮ็ดแนวนี้แล้วก็อยากชักชวนเนาะอ่าพี่น้องลูกหลานเฮ็ดลองเบิ่งอ่าได้บ่ได้ก็สู้จนสุดความสามารถก่อนเนาะจังถอยว่าซั่นบอกแต่ละคนพี่น้องเลยก็แนวนี้แหละแต่ว่าก็ คือก่อนสิมาฮอดจุดนี้ได้ก็ ก็ขอบมุกขอบใจทางบ่จิตบ่แสนเพิ่นคือกันเนาะแล้วก็ ขอให้อ้ายเพิ่นเบิดทุกผู้ทุกคนนั่นแหละพี่น้องเลยเนาะแล้วก็ เอฟ ซี หลักๆก็ได้ถ้าบ่มี เอฟ ซี เบิ่งชมให้ก็ คือสิบ่มาฮอดจุดนี้เนาะพี่น้องเนาะเอาจังใดก็ฝากเป็นกำลังแรงใจทางบอต้า ต่อไปในเด้อพี่น้องเด้อเนาะจังใดก็ขอขอบมุกขอบใจละลายท้ายคลิปนี้ก็คือสิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเนาะบ๊ายบาย